มาแต่ไหนครับเนี่ย
มาจากไหนครับ
ไหนครับ
มาจากไหนครับ
อยู่บ้านนี่นะครับ
บ้านผู้ใดครับ
บ้านผมนะครับ
บ้านผม
ซื้อกับผู้ใด
ไหนครับ
ซื้อกับผู้ใดบ้านหลังนี้
ซื้อกับผู้ใด
ตรงนี้นะครับ
แมน
อันที่จริงนะครับผมเป็นคนทำบ้านเองครับเนี่ยครับ
ขนของออกไปเลย ขนของออกไปเจ้าของบ้านมาแล้ว ที่ตรงนี้ของฉันไป
แล้วเจ้าไปหาสีบ้านเหียง
เอาผมเอาโฉนดอะไรมาดูให้
เอามา
แล้วสนดมาครับเอาสนดมา
ห้างฮะเลยครับ
งั้นผมแจ้งตำรวจนะครับ
เพราะว่าผมซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปลื้อของพวกเสียวยาวมาหมดเลย
เป็นชื่อผมหมดตัวครับ
เอามา
มาครับเอามาเอามาครับสนดมาครับ
ไปให้มาทำลายหมดเลยเข้าของพวกเสียวยางหมดเลย
เอาทำลายอะไรครับ
โอ้ตายแล้วใช่ไหม มาอยู่ได้ทางไหนบริเวณของเจ้าของน่ะ
เอาผมอยู่ตรงนี้
โซฟาโซฟามาหมดทุกอย่างค่อยจานทำผ้าหมดทุกอย่างเลย
ผมทำบ้านเองเงินเยอะแล้วก็ครับ
เพชรอยู่ไหนเพชรปีไหนบ้านหลังไหน
นี่นะครับ
บ้านหลังไหนครับ
ของพื้นที่ไหนนะ
คนให้บ้านไหนครับเนี่ยมาอยู่นะ
กำแพงผมก็ซ่อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
กำแพงซ่อมไหน
กำแพงผมก็ซ่อม
มาอยู่จากเดือนแล้วครับ
ผมมาอยู่จนทำบ้านเสร็จแล้วครับ
มาอยู่จากเดือนแล้วครับเนี่ย
เอาจริงครับ
ข้อทางไหนเนี่ย
รูปที่ประตูผมก็
กุญแจใดเอามาเพชรหมดเนี่ย
อะไรครับ
เอาพังเข้าไปได้ยังไง
อะไรนะครับ
เข้ามาได้ยังไงครับ
เลยเตียงตรงทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ใช่
เข้ามาได้ยังไงครับ เข้ามาได้ยังไงบ้านหลังนี้ครับ
นี่ครับ
เข้ามาได้ทางไหนครับ
เอาก็ผมเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่อยู่ตรงนี้
ขอดูโฉนดครับ ขอดูโฉนดหน่อยครับ
เอา
ไม่มาให้ปิดเลย
ขอความช่วยเหลือด่วนค่ะ ที่บ้าน ต้นม่วงต้นไม้ของเขาหมดเลย
บ้านเหรอ
ไม่รู้เลย
เข้าไปนอนในห้องเขาแบบเนี้ย
ใช่ ของเขาน่ะพังหมดเลยสุดเข้าสุดฟ้าอย่างไร ไปทาสีมันอย่างของเขาไม่หมดทุกอย่างเลย เก่ง
ห้องของบ้านหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมาได้หลังบ้าน ไปหาชนดมาเบิ้งไปหามาเลย
แกขนของอยู่ อะไร ออกมาก่อนครับออกมาก่อน
ฮัลโหล ต้นกองเมืองพังหมดแล้วทาสีเต็มบ้านแล้ว ดูกล้องเดี๋ยว
เนี่ยแล้วออกมาแล้ว
ก็มันนอกยาผู้ใดวะลุง
พังหมดเลย นะ
เอ้ามีผู้หญิงข้างบนเนี่ย
โบร้อนอ่ะ
อ๋อแต่มี
ท่านดูหนังสือตรงนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างผมซื้อมาเข้ามานะครับ
เนี่ยเอาโฉนดไปให้เบิ้งท่านเขาซื้อ ซื้อเข้ามา 6 ล้านมาซื้อทีนะ
พวกมึงอยู่บ้านไหนวะ
ขายลอตเตอรี่บ่
โอ้ยแก้วหมงแก้วใบเอาเขาไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ฮะ มึงอยู่บ้านกันที
ก็ดูสิครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้างในบ้านผมให้ดู
เอา
เจ๊สนดนะ
มันได้ครับมึง
ซื้อหกสิบซื้อ6 ล้านกันดิ ฮะ แล้ว
มันเป็นบ้านแล้วเป็นบ้านกับมึงไง
โอ้ถือวิสาสะไม่ได้บุกรุกแล้ว
เนี่ยผมเป็นคนทำผมเป็นจ้างวิศวกรนะครับดีครับดูครับดูครับ
รั้วบ้านก็ทำหมด ฮะ คนเดียว
ดูสิครับ
วิศวกรฮะ
รั้วบ้านก็เห็ดหมดนั้นเห็ดประตูบ้าน
เอาดูก็ดูสิครับ
วิศวกรกู
ผมย้ายเข้ามาในบ้านเลขที่นี่ครับบ้านที่286สวน286ที่ข้างหน้าครับ
วิศวกร วิศวกร
ก็ดูสิครับ
เบิ้งมึงเอาบัตรประชาชนมึงมาด้วย
ดูสิครับ
เอากับบัตรกำนันเอามาให้เบิ้งให้
สามเห็ดหมด ตัดแปลงเห็ดเบิ้งทุกอย่าง
กำนันมึงได้บัตรไหม มึงอยู่บ้านไหน
ทาสีลูก
ฮะรู้จักบ่
โซฟาดึงออกมาพังวัดเนี่ย
ถามมีคนครับเยี่ยมนี้มาจากไหน
เนี่ย โอ้ยจานตำซ้อนออกมาบดโคนมีบดทุกอย่าง
เออโอ้มาคนขอเป็น
เนี่ย
ว่าเป็นคนเข้าเป็นคนบ้านลูกขอ
กองแกก็อย่างโอ้ย
วันแกน
เขาปิดด้วยฮะกล้องเลย
เออคนบ้านเจนเอาไปมาจะมาจากกรุงเทพ
ปิดกล้องตัวนี้เลย
ปิดได้บ่
แก
ปิดรถ
ว่าผมสองสองสอน
ปิดครับ
บ่มีจากย่างแล้วบางทีตัดต้น
โหร้อนบ่
ฮะ
ต้นไม้กองบดเนี่ย
เอาบัตรประชาชนมาให้กำนันมึงนะ
ดูครับ
มาอยู่โดน
สภาพบ้าน
ไม่รู้ว่า
เป็นปีแล้วเนี่ย
ซ่อมแซมบ่เหมือน
เป็นปีแล้วแต่ปีการเนี่ยผมแต่ผมโทรหาลูกอาเขาได้
สภาพบ้านครับ สภาพบ้านครับ
เออมาเห็ดไม่หมดทุกอย่าง
มาตัดขึ้นไปเบิ้งขึ้นไปเบิ้ง
โทรถามว่าลูกอาที่ไม่ขายที่แล้ว
ขาย มีเลยซื้อเลยนะ
แล้วมีคนมาข้อขอแล้ว
เอ้ยว่ามาแต่พูดนะ
ว่าศิลปกรรมอ่ะ
ว่าออกจากรถต้องหากลางปะ
โอ้มีฮอตสโนดไหม
เนี่ยปีมาไทยไทยชนะไทยอย่างนี้
<laughs> ถ่ายสโนดเก็บไว้เดี๋ยว
ไหนถ้าเจ้าของบ้านเอาโฉนดให้ผมดูสิครับ ครับคุณเป็นเจ้าของบ้านเอาโฉนดให้ผมดูสิ
เห็นคนตัวก่อนนะเนอะ
เนี่ยโฉนดอะไรกับผมเลย
ตัวอย่างของเขาข้างในเอามาบด
เนี่ยดูสิครับ
รูปพี่เบ๋วใช่ไหม
ดูสิครับ
แม่เอารูปพี่เบ๋วครับเนี่ย
โอ้
ดูสิครับ
แต่คนแบบว่า
โอ้ยตายลูกไอ้ผ่านมาเห็นพระสัญญาให้มึงดิ
ก็ดูสิครับสัญญาซื้อขายอ่ะเนี่ย
โอ้ย
ซื้อกับคุณวีต้าเนี่ย
ตัวซีเมนต์
แล้วคุณวิต้าอยู่ไหนคุณวิต้าไหนคุณวิต้า
นี่ครับนี่ครับนี่ครับซื้อกับคุณฝรั่ง
นี่เหรอคุณวิต้าน่ะ
ซื้อกับคุณฝรั่งคนนี้ครับ
โอ้คุณวิต้าเป็นฝรั่งเศสปะ
เกับคนมันอะไรวะ
โอ
จริงครั้บ
ไปรื้อของเข้าของหมดทุกอย่างเลย
นี่ครับเช็คเงินสดที่ผม ตรงนี้
6 ล้านบ่นะ
โอ้
ครับเนี่ย
เจ๊กันสดซี
อ่ะ
ผู้ใหญ่เซ็นรับรองมาตรงนี้
อันฝรั่งนี่คือวีต้าที
ครับ
แม่นได้เซ็นผู้ใหญ่บ่นะมึงดู
โอ้โห
ได้เซ็นผู้ใหญ่บ่
วีต้าวะสัน
เนี่ย
วีต้าลามเฉลีเลย
คนก็ดูสิครับสนุกนะครับ
มาจากไหนวะ
มาเอกสารมาถ้าซื้อจริงนะ
เอกสารมันยังไงครับ
เอามา
เอาผมซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วใครจะเอาเงินคืนให้ผมมาประมาณนั้นนะ
โอ้
ผมยังไม่ได้ขายเพื่อนเลย
ผมอยู่บ้านบ้านแก่นก่อนเนาะ
ครับ เนี่ยลายเซ็นโน
ไหนหลักฐานโอนเงินอยู่ไหนเอามาสิ
เนี่ยนี่ครับ
แล้วลองมองดูหน้ารู้จักคนนี้ไหมมองดูคนนี้สิอยู่ในรูป
รู้จัก
ใครคนนี้น่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้าน
ไม่รู้จักคนคนนี้คือใคร
ซื้อหมดนั่นเนี่ย
รู้จัก
ไปเขียนในเบิดอะไรก็ได้
จริงเลยครับทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นได้ผมรู้จักเลย
ไปนะไปหาตำรวจกันดีกว่า
เอาโฉนดมาถ่ายดูสิ
โฉนดเทบ่นะ
โฉนดมานี่มาถ่ายดูสิ
เบิ้งมาพ่อมึงเด้อมาพ่อมึงกัน
เอาลูกไอ้ผ่านไปติด กับลูกอันนั้นฝรั่งไปติด
ก็จริงครับก็แท็ก
มันนอกกันบ่เห็นหุ่งมันนอกกันไหม
เอาสนุกผมไปไม่ได้เลย
โอ้
แน่นอนแล้วแกนะ
โห
ไปคิดหุ่นเบิด
โอ้ย
เฮ็ดตาแดงเสียอย่างดีป่ะ
พูดแดง
พูดแนวโอ้แน่นอนใช่ป่ะ
ก็จริงสิครับ
ซื้อจากคุณวิต้า
จะมาเงิน5 ล้านพุ่นน่ะ
เอาก็จริงสิครับ ก็จริงสิครับ
เอกสารเป็นเรื่องมาหมด
เอาผมทำบ้านเสร็จได้หมด2 ล้าน 3 ล้านแล้วครับ เอาจริงครับ
เอาบัตรประจำตัวดูหน่อยสิ
เอา
บัตรประจำตัวที่ซื้อขายนะ
ผมดูพาสปอร์ตก็ได้ครับเอา
พาสปอร์ตเนี่ย
พาสปอร์ตรู้แล้ว
จัดการมาแล้ว
เป็นคนไทยดอกบ้านเฮา
แต่บ้านขอนแก่น
บ่โอ้รู้จัก
บ้านขอนแก่นบ้าน
นั่นนี่
บ้านน้อยหัวสิน
เจ้าอยู่หัวล้อใส่เสียอย่างดี
บ้านหนองสิมเนี่ย
โอ้
อิดพวกนำทุกคนหนักว่าตาเดี๋ยวนะบ่แม่น
ผมซื้อหมดทุกอย่าง นี่ครับ
โอ้
ครับดูสิครับ
เข้าใจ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 
อันนี้อยู่ห้องเก็บของด้านหลังโน่นใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาครับอันนี้มันอยู่
มาพ่อแม่กับมา
ใช่อยู่โน่นนี่นะ
เข้ามา
อันนี้เดี๋ยว
นั่นอยากให้คุยกับมัน
อยู่ห้องโน้นเป็นงัดมาใช่ไหม
เอามันจะงัดมาได้ไงครับที่ตรงนั้นมันมีประตู
ประตูมุน
ผมก็ยังจำเฮียได้อยู่สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
มีคิวจะมานั่งแก้วไวน์แก้วไวน์เลยที่ออกไปมาต้องมาครบนะ
มีเหรอเข้าใจ
ของถ้วยจานอยู่นี่เหรอ
ก็ปิด เดี๋ยวนะแค่นี้กันมาอะไรอะไรก็ช่างมานั่งคุยกันก่อนเข้าใจว่าจะเปิดร้าน
ผมจะเปิดร้านอาหารยังทำไม่เสร็จครับ ปั่นเหล้าปั่นเบียร์พวกแก้วน้ำแก้วอะไรครับผมซื้อหมดทุกอย่าง นี่ครับ
โอ้
ครับ ดูสิครับ
เข้าใจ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 
อันนี้อยู่ห้องเก็บของด้านหลังโน่นใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาครับอันนี้มันอยู่
มาพ่อแม่เขามา
ใช่อยู่โน่นนี่น่ะ
พ่อแม่เขามา เขามา
อันนี้ผม
นั่นอยากให้คุยกับ
อยู่ห้องโน้นไปงัดมาใช่ไหม
เอามันจะงัดมาได้ไงครับที่ตัวนั้นมันมีประตู
เฮ้ยประตู มุน
ผมก็ยังจำเฮียได้อยู่สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
บ่มีบ่มีบ่มีคิวจนว่าย่างแก้วไวน์แก้วไวน์เลยที่ออกไปมาต้องมาให้ครบนะ
มีเหรอ
เออเข้าใจเข้าใจ
ของถ้วยจานอยู่นี่เหรอ
ก็ปิด
ตัวเสีย
เดี๋ยวนะแค่นี้ครับ
มาละมาละเหรอ
มาอะไรอะไรก็ช่างมานั่งคุยกันก่อน เข้าใจว่าจะเปิดร้าน